วันนี้เรามาเปิดตู้กาแฟนะคะ ตู้นี้เราก็เป็นตู้รุ่น3ปีแล้วนะคะ
โอ้ยมันเต็ม
เต็มเลย
อาถ่ายนั่น
นะคะ นี่ค่ะ เจ้าของตู้นะคะ คุณป๊อกกี้นะคะ
ตอนแรกก็คิดว่ามันต่อเป็นโดมิโนเต็ม
นะคะ นี่คือตู้กาแฟนะคะ
อันนี้คือเต็ม
อันนี้ก็จะประมาณอยู่ที่ 2,800 นะคะ นี่ค่ะ เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ได้นะคะ
ใช่ ซื้อต่อได้นะ
สร้างรายได้รายวันนะคะสำหรับนักธุรกิจที่สนใจตู้กาแฟนะคะ
เดี๋ยวขายให้
นี่ค่ะ นะคะ ตู้เราก็จะมี ตู้กระท่อมแล้วก็ตู้รุ่น10บาทนะคะ ด้านหลังเราก็จะเก็บตู้เก็บอะไรอยู่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ปั๊มปตท.นะคะ จุดทำเล นะคะ นี่ก็คือทำเลที่เราตั้งนะคะ ก็สามารถตอบโจทย์เราได้นะคะ สร้างรายได้รายวันให้กับท่านที่เป็นนักธุรกิจเป็นชายด้วย เป็นเจ้าของตู้ด้วยนะคะ หน้าที่เราก็เติมน้ำเติมแก้วเติมผงทำความสะอาดนะคะ ท่านใดที่สนใจเข้าจับจองได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ